ลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ทั้งหลาย การปรากฏของหลวงปู่ใหญ่ในยุคนี้ก็เพื่อสื่อสารและเป็นมิ่งขวัญทิพย์เหนือทิพย์แก่ลูกหลานทุกคน เนื่องด้วยนับแต่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2561 ถือเป็นวันเริ่มต้นยุคใหม่ของโลก พรหมโลกแห่งนี้นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป จักมีกระแสพลังงานหลากหลายประเภท ประดังประเดกันเข้ามามากยิ่งขึ้น ส่งผลให้มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลก จักถูกกระตุ้นให้สำแดงพฤติกรรมของตน ออกมาตามกมลสันดานที่สั่งสมมา มากยิ่งขึ้นชัดเจนกว่ายุคอดีตที่ผ่านมา พูดง่ายๆก็คือ ธรรมชาติต้องการจำแนกคนดีกับคนชั่วออกจากกัน ให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ใครเป็นคนดีก็แสดงออกมาชัดเจนขึ้น ใครเป็นคนชั่วเคยปกปิดซ่อนเร้นพฤติกรรมตนไว้ ก็จะแสดงผลออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นกัน บุญบารมีและความใฝ่ดีของลูกหลาน เป็นสิ่งสำคัญที่จะพิทักษ์รักษาลูกหลาน ให้มั่นคงอยู่ในวิหารแห่งคุณธรรมของมนุษย์สืบต่อไป เพื่อให้ลูกหลานไม่ร่วงหล่นสู่ภพภูมิที่ต่ำทรามลงไป เช่น ภูมิเดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก เป็นต้น เมื่อสิ่งมากระตุ้นมีพลังรุนแรงมากขึ้น ทำอย่างไรจึงจะทำให้คุณธรรมในจิตใจ ดำรงอยู่ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวคลอนแคลน การสวดมนต์เป็นพื้นฐานสำคัญนะลูกหลาน จงสวดมนต์บ่อยๆ สวดทุกอิริยาบถ สวดทุกขณะ สวดแม้ในขณะทำการงานอยู่ โดยท่องคำสวดอย่างสั้นๆก็ได้ เช่น พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ เป็นต้น เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าลูกหลานห่างจากบทสวดมนต์ ห่างจากไตรสรณคม ลูกหลานจะถูกมารและวิบากบาปกรรม ดึงตัวดึงจิตวิญญาณไปเป็นเหยื่อหรือไปเป็นพวกด้วย เพราะยุคนี้พลังงานทั้งหลายมันเป็นเช่นนี้นะลูกหลาน เพราะฉะนั้นจงหมั่นสวดมนต์ทุกขณะตลอดเวลา ด้วยความเมตตาห่วงใยลูกหลานยิ่งนัก จึงบอกจึงเตือนลูกหลานทุกคน อานุภาพพระรัตนตรัย บุญบารมีหลวงปู่ใหญ่จงคุ้มครองรักษาส่งเสริมลูกหลานทุกคนตลอดเวลา พระสัทธรรมเทศนา หลวงปู่เทพโลกอุดร การเสวยวิบากในแต่ละภพชาตินั้น เสมือนการใช้จอบเสียมขุดลงในพื้นดิน ลูกหลานทั้งหลาย เวลาเราใช้จอบเสียมขุดลงไปในพื้นดิน ถ้าหากพื้นดินแข็งก็ต้องขุดซ้ำรอยเดิมนั้นหลายๆครั้งจนกว่าดินจะแตก การที่เราใช้จอบใช้เสียมขุดลงไปตรงที่เดิมของพื้นดินนั้น บางทีรอยขุดนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่จุดเดิมทีเดียวนัก อาจเขยื้อนไปจากจุดเดิมบ้าง นี่ก็หมายความว่า การที่ว่าเกิดซ้ำชาติกันนั้น แต่ละชาติอาจมีรูปแบบรายละเอียดของชีวิตแตกต่างกันไป แต่รวมความแล้วก็คือว่าทุกชาติมีลักษณะเสมอเหมือนกัน เช่น ถ้าต้องเป็นคนจนก็จนเหมือนกัน เป็นคนรวยก็รวยเหมือนกันดังนี้เป็นต้น การที่คนเราเกิดมาหลายชาติแล้ว เป็นคนรวยบ้าง หรือเป็นคนจนทุกข์เข็ญใจบ้าง ซ้ำๆชาติกัน เช่นตามพระบาลีท่านว่า เกิดเป็นคนจน500ชาติ เป็นคนรวย500ชาติต่อเนื่องกันเช่นนี้ เป็นไปตามกฎแห่งพระสัทธรรมนะลูกหลาน กล่าวคือ ตราบใดที่ยังเสวยผลบุญบาปประเภทเดียวกันไม่จบสิ้น ก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ที่เสวยบาปบุญในลักษณะเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันนั้น จนกว่าผลของบาปบุญประเภทเดียวกันนั้นจะหมดสิ้น ดังนั้นจึงขอให้ลูกหลานทุกคนทำความเข้าใจให้มากว่า ถ้าหากเรามองไปยังชีวิตบุคคลอื่น เห็นเขาใช้ชีวิตอย่างแสนสบาย ทั้งที่ในชาติปัจจุบันเขาทำบาป ก็เนื่องจากเขายังเสวยผลบุญหรือบาปประเภทเดียวกันนั้น ของภพชาติก่อนเก่า หลายต่อหลายชาติยังไม่หมด และเขาอาจต้องใช้เวลาอีกหลายชาติ กว่าผลบุญบาปของเก่านั้นจะหมดสิ้น ถ้าเราไม่เข้าใจถึงระยะเวลาในการเสวยวิบาก วิบาก พระบาลีท่านแปลว่าผลของบุญและบาป ไม่ได้แปลว่าความลำบากนะลูกหลาน เราอาจจะเข้าใจผิด คิดคลาดเคลื่อนไปจากพระสัจธรรมได้มาก เช่น เห็นคนทำดีชีวิตทุกข์เข็ญ เราก็คิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน เห็นคนทำชั่วชีวิตร่ำรวยสุขสบาย เราก็คิดว่าทำชั่วได้ดีมีถมไป ถ้าเราเผลอไผลไปเข้าใจดังกล่าว นั้นแสดงว่ามารดึงเราไปเป็นเหยื่อหรือไปเป็นพวกสำเร็จเรียบร้อยแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์ที่จะสมกับความหมายว่าผู้มีจิตสูงได้ ก็ต้องมีความคิด การประพฤติปฏิบัติตนพ้นจากบ่วงมาร อย่าให้มารฉุดลากไปเป็นเหยื่อหรือเป็นพวกพ้องนะลูกหลาน ซึ่งก็คือเราต้องคิดเห็นและมีจุดยืนอย่างถูกต้องว่าทำดีนั้นเกิดผลดีแน่นอน ทำชั่วนั้นเกิดผลชั่วแน่นอน เราต้องประพฤติปฏิบัติมั่นคงไม่คลอนแคลน ในทานศีลภาวนา พรหมวิหารสี่ สังคหวัตถุสี่ ดังที่หลวงปู่ใหญ่เน้นย้ำให้ลูกหลานทราบอยู่บ่อยครั้งว่า ช่วงกับกันพุทธทันดรนี้ พรหมโลกอ่อนแอ แต่มารเข้มแข็ง ความดีมีกำลังหนึ่งส่วน และความชั่วมีกำลังสามส่วน เหตุการณ์ความเป็นไปทุกอย่างของโลกจึงดำเนินไปตามกลียุคที่ว่า คนทำดีอยู่ยาก คนทำชั่วร่าเริงใจ คนทำดีจากดำรงชีวิตและปฏิบัติคุณธรรมอยู่ได้ในยุคนี้ ก็ต้องมีคุณภาพจิตเป็นพระอริยสงฆ์ขั้นเบื้องต้น คือพระโสดาบัน หรือแม้ยังมิบรรลุถึงโสดาบัน ต้องจับถือข่ายยาน ฌานพระโสดาบันไว้ได้อย่างไม่หลุดถอน เปรียบเสมือนว่าในขณะประสบภัยพิบัติ มีรถโดยสารมารับเพื่ออพยพให้พ้นภัย บุคคลสามารถขึ้นรถโดยสารได้ แต่หาที่นั่งไม่ได้ ก็ยืนโหนราวไว้ให้มั่น อย่าให้ตกรถ ก็นับว่าปลอดภัย อย่าเพิ่งเร่งร้อนจะหาที่นั่ง หรือเที่ยวโร่ไปแย่งที่นั่งคนอื่นเขา นั่งอยู่ก่อน ซึ่งหากประพฤติดังนี้ ก็ย่อมไม่ใช่คนดีแล้วนะลูกหลาน คนทำดีต้องไม่ประมาท ไม่เผลอสติ ไม่เรียกร้องเร่งผลกรรมดี ไม่คิดผิดพลั้งเผลอไปตำหนิพระสัจธรรมว่า ทำไมให้ผลดีช้าเหลือเกินไม่ทันใจ เพราะนั่นจะทำให้คนดีถูกมารจับจอง จองดึงเอาไปเป็นเหยื่อหรือไปเป็นพวก เป็นเหยื่อคือมารลากเอาไปกินเสียแทบจะบัดดลเดี๋ยวนี้ เป็นพวก คือเป็นทาสรับใช้ของมารให้ไปทำบาปกรรมต่างๆ ตามแต่มารจะบงการใช้สอย ทั้งสองประเภทนั้นจะเป็นตาหน้าอเนจอนาถยิ่งนัก ลูกหลานจงใช้ใจสังเกตเถิด โดยเมตตาไม่ไปหมิ่นประมาทคาดโทษเขานะว่า ทุกวันนี้คนที่เป็นเหยื่อหรือพวกมารนั้น ขณะนี้น่าเวทนาเพียงใด และนับวันจะมีแต่ทุกข์เข็ญทรมานทรกรรมมากขึ้นเพียงใด เพราะก็ใกล้ถึงยุคที่พญามารผู้หิวกระหายไม่รู้จักพอนั้น จะกลืนกินพวกเดียวกันที่อยู่ต่ำชั้นกว่าตนแล้ว เพราะเหยื่อถึงแม้มีมาก แต่ไม่พอแก่ความหิวของมารแล้ว เมื่อไม่พอมารก็ต้องมากินทาสรับใช้ที่ถูกล่อลวงมาด้วยความเลิศหรูอยู่สบายนั่นเอง ขอจบกันไว้แต่เพียงนี้ก่อน เพื่อเปลื้องทุกข์ลำเค็ญใจให้ลูกหลานทุกคน นะโมพุทธายะ ขอประสิทธิพร อุดมทิพย์พยมงคล ณลูกหลานเอ๋ย